ก็สวัสดีตอนเช้าวันที่สองนะครับ นี่อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับฟ้าเปิด มีเมฆนิดหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศครับ
เบิร์ดเดินนะ เบิร์ดลูกปลาเลยนะ ไปเบิร์ด
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับการมาอยู่ที่นี่จะต้อง เช่าถังหิ้ว นะครับ
มียาหลับไง
เพื่อตักน้ำมาใช้ประโยชน์นะครับ
มียาหลับไงเอาแปรงฟันนะวะเขาใหญ่ถ่าย
โดยการน้ำเนี่ยจะต้องไปตักที่ลำธารใช่ไหมครับพี่
นี่จะเดินนี่จะนี่จะเดินไปลำธารเลยยังไงเนี่ย
จะจะเดินไปลำธารพาไปดูลำธาร
ไปตอนนี้
พาไปดูลำธาร
เฮ้ย ก็เอาน้ำไปกดน้ำเลยดิจะได้ไปทีเดียวเลย
อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวจะไปกดน้ำเพื่อใช้ ดื่มด้วยนะครับ
กดน้ำอย่าลืมเอาตังค์ไว้ได้
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ก็จะเป็นถังพักน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคนะฮะ ก็กดได้ฟรีนะครับกดได้ฟรีเลยตรงนี้ เดี๋ยวจะไปแลกเงินนะครับเพื่อ กดน้ำ มีตู้กดน้ำอยู่ตรง
ตรงนี้นะครับเพื่อมากดน้ำที่ตู้กดน้ำ
นี้ฮะ
เอาเหรียญหมดแล้วครับ
ตรงศูนย์บริการ
เรียบร้อยครูเบิร์ต
ตังเหรียญหมด
ตังเหรียญหมดครับนู่นครับเราจะต้องไปแลกตังเพื่อหยอด ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีชาร์จ power bank นะครับ
อันนี้เป็น
แล้วก็ตู้กดน้ำตู้กดน้ำก็จะหยอด
ตู้กดน้ำ กับ ที่ชาร์จแบต
หยอดเหรียญนะครับแล้วก็น้ำใส่ตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้อ่า
เหรียญหมดครับกดไม่ได้น้ำ ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่นะครับมาไขตู้ จะได้แลกเหรียญ นะครับ จะได้แลกเหรียญแล้วก็เดี๋ยวมากดใหม่
ที่ถ่ายมาเนี่ยคลิปอะไร ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> เดี๋ยวไปตัดออกพี่ กลับไปเต็นท์เหมือนเดิม ได้เหรียญแล้วครับเดี๋ยวไปกดน้ำใหม่
แค่นี้จะต้องถ่ายไหมครับ ถ่ายครับ เปิดฝาก่อนครับ
หยอดเหรียญใช้เหรียญอะไรครับ
เหรียญห้าเหรียญสิบครับใช้ได้หมด
เหรียญห้าเหรียญสิบ
ก็จะ
อันนี้ ลิตรละยี่สิบบาท
อ่าที่มีรูตรงนี้ เอ้ยนี่ กดอยู่ก็กดปุ่มนี้ ผู้ช่างสองขวดก็พอ เฮ้ยนี่มันโอ้
ก็ใส่ไปเลยพี่
ไม่ไม่มันมันแรง
มันกระเด็นเหรอ
เออ เนี่ยมันจะเป็นเวลานะ
อันนี้ เต็มลิตรเรียงครับ
อันนี้ขวดหนึ่งมันน่าจะลิตรหนึ่งลิตรกว่า
นี่เราหยอดไปสี่สิบบาท
ใช่ครับเหลือเหลือยี่สิบ ได้สิบบาท
อีกสิบบาท หยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> กินก่อน
อันนี้ได้อีกนิดนึงนะครับ ผมเต็มละ ครับผม ปรับครับ เดี๋ยวไปตักน้ำต่อ
นี่กำลังจะลงกัน ใช่ไหม คนละกี่กิโลเนี่ยแบกลงไปเนี่ย สิบกว่า ไม่แบกหนูเดินตาม <laughs> หนูเดินตัวเปล่า อ๋อโอเค วันละวันนี้ตอนนี้เรียนอยู่มไหนครับมสองมหนึ่ง อ๋อมหาลัยได้พิเศษ อ๋อดีมากดีมาก ดีมากครับ เป็นลูกหาบนะครับนักเรียนนะครับมหาลัยได้พิเศษช่วงวันหยุด นะครับก็คนละสิบโล สิบกว่าโลนะครับตกก็โลละสามสิบบาท ขาขึ้นก็สิบกว่าโลนะครับ สัปดาห์หนึ่งน้องๆก็จะได้ เอ่อ ค่าแรงนะครับคนละประมาณ
ไปกลับไง
ใช่ครับไปกลับ เจ็ดถึงแปดร้อยบาทนะครับ เราเราสาวน้ำตรงนี้ฮะไป ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ
อุปโภคสิบริโภคนู่นนู้นทางฟ้า เป็นต้นน้ำ
ครับ
ไปยังน้ำตก พอแล้วครับหนัก
บรรยากาศความเป็นอยู่นะครับของนักท่องเที่ยวเช้านี้นะฮะ นักท่องเที่ยวประมาณห้าร้อยคน
บริเวณลานกางเต็นท์นะครับ
เดี๋ยวนี้จะพาเดินดูรอบๆแล้วก็ถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมนะครับ
เอาไปขิงเขา เคยมาแล้วอ่ะ ไอช่องนี้ก็ขยันถ่ายจริงๆ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพไปดูที่ป้าทำอะไรเมื่อวาน
ก็กำลังจะเดินทาง ชมท่องเที่ยวบริเวณรอบๆภูนะฮะ จะไปน้ำตก นะฮะบรรยากาศรอบๆนะฮะ เหมือนจะมีฝน
แบบทีละห้าสิบบาทค่านั่ง ผมก็จะไง
ไหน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 
เอาไม่ไปนี่เหรอ
ไอ้ตั้งไปแล้วมันขึ้นเขามันไปขึ้นรถ
เหรอ
อันนั้นขึ้น ตรงแรก แรกคิว
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมาดู พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ แต่เมื่อเช้าตื่นไม่ทันนะ ก็เลย ไม่ได้มาดู เริ่มจะมีหมอกจางๆมาให้เห็นแล้วนะฮะในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่มีดอกหงอนนาคนะครับ ขึ้นเต็มทั่วท้องทุ่งเลยนะฮะ เนี่ยเป็นดอกสีม่วงๆ ขึ้นเต็มไปหมดครับ
บังเกอร์เก่านะครับ
โอ้ โอ้โห นี่หมอกหนามากนะฮะ
ไม่น่าเหลือนะร่วง
ด้านล่างเป็นเสียงน้ำตกนะฮะ
สะพานโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เหมือนหลุดมาในอีกโลกหนึ่ง โลกประจำตัวใช่ไหม
รอบนึง
เดินขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งนะครับด้านข้างมันจะเป็นหน้าผานะ
เส้นทางลงไปน้ำตกทานทิพย์นะครับ เป็นทางลาดชันค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะ ดูฮะ
เขาฝากของมาแล้วใช่ไหม คุณฝากใช่ไหม ว่าเท่าไหร่
ขาขึ้นนะ ขาเราบอกเหนื่อยแล้วขาขึ้นน่ะลำบากกว่าเยอะเลยนะ
ก็มีเชือกให้ให้ไต่ลงไปนะครับ โอ้ทางลำบากมาก ถึงแล้วนะครับ น้ำตกทานทิพย์นะครับ ด้านล่างก็สามารถลงไปได้อีกนะฮะ แต่ว่า ทีมงานผมก็ขออยู่ตรงนี้ก็พอนะครับ โอ้โหทางชันมาก เนี่ย นี่ทีมงานก็ขอพักผ่อน ตามอัธยาศัย
โอเคเลย ไปอ่ะพอ
ถ้าถึงมันจะอาจ อยากเล่นมา
เมื่อสักครู่มีฝนตกลงมานะครับทำให้พื้นที่บริเวณรอบๆลานกางเต็นท์นะครับ ปกคลุมไปด้วยหมอกนะฮะโอ้โห ดูบรรยากาศครับ สวยงามมาก
หย่อนเลย เออเก็บอ่ะ
โอเค สวยงาม
ฝนตกอีกแล้วครับ นี่ก็นั่งหลบฝนนะฮะ เห็นลุงไหมครับ เห็นลุงนะ ลุงกินน้ำครับ อยู่บนยอด สองพันหนึ่ง
มันไม่ติดกล้องอ่ะ มันไม่ชัด
ฝนตกครับ
ครับ อันนี้เป็นอาหารที่คิดค้นที่ภูสอยดาวนะครับ
อะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นความลับครับเป็นความลับ อร่อยครับอร่อย
คุณโจ้ครับ นอกจากจะเป็นช่างภาพนะครับ ยังเป็น
ใช่
เชฟ
ส่วนมากคนทำคนถ่ายรูปเก่งอะจะทำอาหารอร่อย
อ๋อใช่ไหมครับ เชฟประจำทีมนะครับ
เชฟเอาไหมเชฟ
ก็เหมือนพี่ดิวไง
เชฟไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออมาเลยมา
อันนี้ก็เป็นผัดหมี่พี่ไม้นะครับ ที่ขนขึ้นกันกันขึ้นมานะครับ
อ๋อนี่นี่ถ่ายโปรโมทให้เขาได้
นี่ฮะนี่ฮะผัดหมี่พี่ไม้ครับ ของขึ้นชื่อของอำเภอพี่ไม้นะครับ
ทะเลาะกันไหม เออ ของพี่ก่อนถ่าย story ก็ยังทะเลาะกัน
ซ่อมไปไหน ซ่อมหาย
สวัสดีเช้าวันที่สามนะครับ บนภูสอยดาว เช้านี้ก็ อากาศ ค่อนข้างจะเย็นนะฮะ แล้วก็มี หมอกปกคลุม ทั่วบริเวณ เดี๋ยวทีมคณะเดินทางก็จะ ทำ ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ จะได้เก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็ ลง ไปด้านล่างนะฮะ โอเคครับ เก็บสัมภาระเรียบร้อยครับ เตรียมจะเดินทาง ลงไปด้านล่างนะครับ ก็ พวกขยะ ขยะที่เรา เศษขยะที่เรากินของทิ้งเอาไว้นะครับ ก็จะขนลงไปด้วยนะครับ ไปแลกเงินสองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันด้านล่างครับ อ่าแล้วครับตอนนี้ผมก็เดินทางลงมาถึงที่ทำการอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไป ทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านนะครับ หากเพื่อนถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยหากมีคำแนะนำติชมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะไปทำอะไรหรือจะรีวิวอะไรก็รอติดตามครั้งต่อๆวิดีโอต่อๆไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปก่อนครับ